สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อผลไม้อะไรบ้างที่มีแมกนีเซียมสูง และเราสามารถหาได้จริงตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามตลาด โดยข้อมูลทั้งหมดนะคะจะอ้างอิงจาก USDA หรือว่ากระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกาเนาะ แล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลโภชนาการของไทยนะคะ ทำไมร่างกายของเราต้องการแมกนีเซียม เพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อกระบวนการทำงานในร่างกายมากกว่า 300 กระบวนการ โดยเฉพาะในระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้เรานอนหลับได้ลึกขึ้น ช่วยลดความเครียด ทำหน้าที่ควบคุมสัญญาณประสาท รวมถึงลดอาการตะคริวที่กล้ามเนื้อ โดยข้อมูลจาก NIH บอกชัดเจนว่าคนที่เครียดทำงานหนักจะมีความต้องการแมกนีเซียมสูงกว่าคนปกติ ร่างกายของเราต้องการแมกนีเซียมปริมาณเท่าไหร่ต่อวันถึงจะเพียงพอ โดยทั่วไปผู้หญิงควรได้รับแมกนีเซียมประมาณ 310-320 มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนผู้ชายควรจะได้รับอยู่ประมาณ 400-420 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ทว่าในอาหารที่เราทานกันใน 1 วันนั้น มักจะให้แมกนีเซียมไม่เพียงพอ ทำให้หลายคนอาจจะมีภาวะแมกนีเซียมต่ำโดยที่ไม่รู้ตัว อาจจะแสดงออกโดยมีอาการเหนื่อยล้า เครียด เป็นตะคริว หรือว่านอนหลับไม่สนิท คราวนี้เราก็มาดูกันว่าผลไม้อะไรบ้างที่ให้แมกนีเซียมสูง โดยตัวแรกนะคะจะเป็นผลไม้ที่มีแมกนีเซียมสูงที่สุด และหาได้ไม่ยากเลยในบ้านเรา นั่นก็คืออะโวคาโดค่ะ โดยอะโวคาโด 1 ผลเนี่ยจะให้แมกนีเซียมประมาณ 58 มิลลิกรัม โดยข้อมูลนี้นะคะอ้างอิงจาก USDA Food Data Central ปี 2024 ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีข้อดีคืออุดมไปด้วยไขมันที่ดี มีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบ ช่วยบำรุงสมอง และยังทำให้ดูดซึมวิตามินอื่นๆได้ดีขึ้นอีกด้วย ใครที่อยากเพิ่มแมกนีเซียมจากธรรมชาติ อะโวคาโดเป็นตัวเลือกที่แนะนำเลยค่ะ ผลไม้ชนิดต่อมาเป็นกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยหอมก็ได้นะคะ หาได้ง่ายและราคาไม่แพงเลยค่ะ กล้วยเป็นผลไม้อีกชนิดที่มีแมกนีเซียมสูง กล้วยขนาดใหญ่ 1 ผลจะให้แมกนีเซียมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 32 มิลลิกรัม และนอกจากนี้ก็ยังมีโพแทสเซียม วิตามิน B6 ที่จะช่วยบำรุงระบบประสาทและช่วยคลายกล้ามเนื้อ ถ้าหากคุณเป็นคนที่มีตะคริวบ่อย หรือว่าเหนื่อยง่าย ลองทานกล้วยวันละ 1 ลูกก็จะได้รับแมกนีเซียมจากธรรมชาติไปได้ง่ายๆเลยค่ะ และถัดมาจะเป็นฝรั่งแล้วก็มะม่วงสุกค่ะ ฝรั่งเป็นผลไม้ไทยที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีแมกนีเซียมอยู่ที่ประมาณ 22 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมเลยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีวิตามินซีสูงมาก ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยค่ะ ส่วนมะม่วงสุกจะมีแมกนีเซียมประมาณ 10 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม แม้จะไม่สูงเท่าตัวอื่น แต่ก็สามารถทานคู่กับผลไม้อื่นๆได้ดี โดยผลไม้ทั้งสองชนิดเนี่ยหาได้ง่ายมากตามตลาดทั่วไปเลยค่ะ ส่วนผลไม้ชนิดอื่นๆที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมก็อย่างเช่น มะละกอ ทุเรียน แล้วก็แก้วมังกร มะละกอสุกจะให้แมกนีเซียมประมาณ 21 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม ทุเรียนหมอนทองจะให้แมกนีเซียมประมาณ 30 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม แต่ก็ควรทานในปริมาณพอดี เพราะว่าตัวทุเรียนเนี่ยให้พลังงานค่อนข้างที่จะสูง ส่วนแก้วมังกรแดงจะให้แมกนีเซียมอยู่ประมาณ 18 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม มีข้อดีก็คือช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วย จะเห็นได้ว่าผลไม้ทั้งหมดนี้หาได้ง่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามตลาดสดของไทยค่ะ โดยสรุปนะคะ การทานผลไม้นั้นให้ประโยชน์มากทั้งในแง่ของการได้รับวิตามินต่างๆ แล้วก็ใยอาหารหรือไฟเบอร์ แต่หากดูที่ปริมาณแมกนีเซียม ถ้าเราจะทานผลไม้ให้ได้แมกนีเซียม 300-400 มิลลิกรัมต่อวันนั้น เราจะต้องทานอะโวคาโดมากถึง 7 ลูกต่อวันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ และอาจทำให้ได้ไขมันเยอะเกินที่ร่างกายต้องการอีกด้วย สุดท้ายนี้แม้ผลไม้จะช่วยเพิ่มแมกนีเซียมได้ดี แต่เฉลี่ยแล้วเราก็ยังได้รับไม่ถึง 300 หรือ 400 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเราเป็นคนที่ทำงานหนัก นอนหลับยาก ออกกำลังกายหนัก เป็นตะคริวบ่อย หรือต้องทำงานหน้าจอคอมทั้งวัน ร่างกายจะต้องการใช้แมกนีเซียมมากขึ้น ในคนกลุ่มนี้การเสริมแมกนีเซียมรูปแบบที่ดูดซึมได้ดี อย่างเช่นตัวแมกนีเซียมบิสไกลซิเนตหรือว่าในรูป chelate form จะช่วยบำรุงร่างกายได้ดีกว่า เพราะว่าเป็นฟอร์มเดียวกับที่มีงานวิจัยรองรับ ว่ามีการดูดซึมที่ดี รวมถึงลดผลข้างเคียงต่อทางเดินอาหาร และช่วยบำรุงระบบประสาทได้โดยตรง ตัว VITLABS Mag US 5 plus 1 เป็นแมกนีเซียม complex ที่รวมแมกนีเซียมมากถึง 5 ฟอร์ม มีจุดเด่นที่ตัวแมกนีเซียมบิสไกลซิเนตค่ะ ยังไงหากสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามหรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยนะคะ ที่ @vitlabs หรือว่าสแกน QR code นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ไว้จะทำคลิปออกมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีกเรื่อยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ